々のファイトゾクゾクするわ。
มา ลองดูแมตช์นี้จะเป็นยังไงนะครับ ระหว่าง
始めましょう。
เซราฟเจอกับ Bavsargra มา รู้สึกว่ากูจะแพ้ไงไม่รู้ โอเค เริ่มก่อนถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ ride เป็นเกรดสี่ก่อน ซึ่งเกรดสี่ก็ขึ้นมือเราด้วย อุ้ย ของครบนะ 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 ผมเจอบาฟเหรอ ผมต้องเก็บ พี จี ไว้ปะไม่เปลี่ยนครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยปะที่
ファイナル
อัดคลิปแล้วไม่ได้เปลี่ยนมือนะครับ
私のターンね。
แสดงให้ดูว่ามือที่ดีมันเป็นยังไง แต่ว่าดีเกินไปจนไม่รู้จะทิ้งอะไร ชิบหายละ <laughs> ดีเกินเลยดิ มือดีเกินอ่ะ ทิ้งออเดอร์แล้วกันครับ
ライド
ride ครับ
キル発動。
skill ครับของบลูใช่ปะน่าจะบลูนะ เอาคุกขึ้นมือครับ จากกอง เสร็จปุ๊บเราก็ set order ครับ โดยการ soul blast หนึ่ง
セットオーダー。
แล้วก็ skill order ครับ เมื่อเข้าสู่ order zone soul charge สาม
キル発動。
พี จี heal ไปสองโอเค โอเค โอเค ยังคุยกันได้ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ over
スタンドアンドドロー。
มา เราเดินของฝั่งของมิเลนะครับ
ライダー、キル発動だよ。
ก็มิเลใช้จั่วก่อนเนาะ จั่วหนึ่งก่อนแล้วค่อย search นะครับ
キル発動。
แล้วก็ search น่าจะ search ดาบมั้ง ไม่ก็โล่นะครับ คิดว่าน่าจะ search โล่นะ อืม เพราะว่าโล่น่าจะใส่ไปแค่ใบเดียว ก็เลยต้องเอาโล่ขึ้นมือก่อนนะครับ แล้วก็ตีเลย แค่นี้
ヴァンガードにアタック。
ไม่มีอะไร เพราะว่า deck ส่วนใหญ่ของมิเลคิดว่าน่าจะเป็นเกรดสอง
ノーガード。ドライブチェックね。
ซะส่วนใหญ่ โอเค ทิกมูนไปแล้วนะครับ ขึ้นมือเข้าไปแล้ว โอเค
ダメージチェック。
โอ้ อันนี้แย่นะ ผมมองว่ามันเป็นตัวเก่งตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าขอแค่มันยืนค้างอยู่ในสนามแล้วไม่โดน retire ก็พอแล้ว
私のターン。
เข้า turn ครับจั่ว
ドロー。
เอ่อ ผมจะเชียร์อยากเก็บไว้อะ ผมจะแห่เธอเนี่ยเลยอะ ผมจะแห่ให้ดูว่าวิธีการแห่มันแห่ยังไงนะครับ ทิ้ง พี จี แล้วกัน จำใจว่าจำใจ
ライド。
skill ของพิงค์นะครับ เอามือ
キル発動。
คู่แข่งหนึ่งใบเข้าคุก ชิวโย
監獄に収容。
เข้าคุกมาน้อง อ่าฮะ เสร็จแล้วเข้า main ครับ call เกรดสองใบนี้เนาะ จากชุด ศูนย์สอง อ๋อ ศูนย์สาม นะครับ call ลงไป
コール。
skill ครับ เมื่อลง rear คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบครับ
キル発動。
เข้าคุก แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
監獄に収容。
เปลี่ยนมือให้ เปลี่ยนมือให้ ยังก่อน แล้วก็ skill ของน้องคนนี้ครับ promo จาก My Turn มั้ง นะฮะ เมื่อลง rear ครับจากมือ
コール。
soul blast หนึ่งครับ โซโลเยอะอยู่แล้ว
キル発動。
สบายๆนะครับ เอา top deck เขาเข้าคุกหนึ่งใบ
監獄に収容。
เรียบร้อย ในคุกมีอะไรบ้างแล้ว อ๋อ แล้วตัวเองก็บวก ห้าพัน ด้วยนะครับ โอ้ มีหอก มีคริ มี draw นะครับ หอกนี่น่าจะมาจากมือ ผมคิดว่าคริก็ด้วย ส่วนพีส่วน draw นี่น่าจะมาจาก top deck อ่ะ แล้วเราก็จะใช้ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ จากชุด ศูนย์สี่ อ่า โดยการทำอย่างนี้ครับ น้องบอกว่าเมื่อลง rear ครับ ถ้าในคุกมี สาม ใบหรือมากกว่านะครับ
キル発動。
search ตัวเองจากกอง call ลง rear มันคือการรีดกองนั่นเอง call ลงมา
スペリオルコール。
มือน้อยไม่เป็นไร เราเน้นแห่ <laughs> แวนตีไปก่อนครับ
ヴァンガードにアタック。
เราเริ่มก่อนด้วย
ノーガードだよ。
ชิวๆเลย
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิวได้ด้วยนะครับ ฮิวได้ ฮิวได้ ไง เจอพลังของเซราฟเข้าไปนะครับ ที่สองเป็นคีจะดีมาก อ๋อ ไม่ใช่ มันมีได้เดียวลืมไป
ダメージチェックね。オーバー
โอ้ my god <laughs> ขอโทษที่พยายามจะแห่นะครับ ผมขอโทษ
ターンエンド。
ไอสัตว์ได้แห่ไม่ได้
スタンドドロー。
<laughs> ใครไม่เคยรู้ว่าไม่ใจโอเวอร์
発動。
ไอ้เหี้ยกูจะโชว์แห่แบบ เฮ้ย ขึ้นสาม dam เท่ๆหน่อย turn สองแม่งมึงทำไม่ได้สัก dam เลย
コール。スキル発動だよ。
โคตรอย่างกลวกเลยครับ โอ้ my god
コール。
โอ้โดนก็แห่คืน
スキル発動だよ。
โดน โดนก็แห่คืนว่ะชิบหายละ
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
ไม่ป้องกันครับ ผมก็ได้โอเวอร์ได้เหมือนกัน คุณดู
ダメージチェック。
โอเคโอเค
うわっしゃ、クリティカルトリガー。
อย่างน้อยก็คีนะครับ เลนอื่นเขาจะได้ตีเราไม่ได้ ส่วน rear guard พวกเนี้ยก็ไม่ได้จำเป็นแล้วนะ เพราะว่า
ヴァンガードにアタック。
ยังไงซะ เอ่อ พวกเขาได้ทำหน้าที่ไปหมดแล้วนะครับ
ノーガード。ドライブチェックね。
เพราะงั้นโดน retire ได้ไม่เป็นไร ส่วนถ้าถามว่า เอ้ย ก็ไม่มีตัวเล่นสิ ไอเกรดหนึ่งข้างหลังเนี่ยครับ เกรดหนึ่งตัวนี้เก่งกว่า มันยืนสิบสาม ถ้าแวนชื่อเซราฟ
リアガードにアタックだよ。ノーガード。
ปล่อยไปครับ ไม่ป้องกัน เขาไม่เอาคุกออกไปเลยสักใบนะ แน่นอนสิ ไม่มี counter blast เล่นอ่ะ
ターンエンド。
แล้วกูจับอีก turn หน้าไม่ห่วงน้อง
スタンドドロー。
เชี่ยอยาก โอ้ my god ทิ้งฮิวไหมทิ้งฮิวปะแบบเราเราเอาสุดไงเราเน้นขังไงเราแบบเอาให้ได้เยอะที่สุด ทิ้งฮิวแม่งเลย แพ้ไม่เป็นไร กูขอว่าจับขังคุกเยอะมากที่สุดก็พอแล้ว ride ครับ อ่าเห็นไหม skill ของน้องเกรดหนึ่งใบนี้ก็จะบวกห้าพันนะครับ เพราะว่า Vanguard ชื่อเซราฟอ่ะ ขอครับ
コール。
skill ครับ soul blast หนึ่ง
キル発動。
เอา top deck คู่แข่งหนึ่งใบครับ เข้าคุก
監獄に収容。
ถ้าฮุกเป็น อะไรอ่ะ เป็นเกรดสองนะครับ อ๋อ แสดงว่ามันเรียงลำดับจากอย่างนั้นสินะ อ่ะ skill ของ Seraph ครับ counter blast หนึ่งครับ
華麗なる逮捕劇の開幕開幕。
ดูด สองใบเข้าคุก มังกรสองตัวนั่นแหละครับ เข้ามา
監獄に収容。
คือถึงแม้ว่ามันจะครบสามใบแล้วนะ แต่จับขังไปเลยนะครับ ดีที่สุด แวนออกก่อนเลย เพราะว่าแวนสามไทย
ヴァンガードにアタック。ノーガードだよ。ドライブチェック。
คิ
クリティカルトリガー。
เยี่ยม นี่สั่งเหมือนเหมือนสั่งได้ เหมือนสั่งได้ คิแวนพลังข้างครับ ใบที่สองก็
ドライブチェック。フロントトリガー。
คิ ฟรอนต์โอเค โอเค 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 ใบที่สามก็ฮิวฮิวไหมฮิวจะสวยมาก
ドライブチェック。
<laughs> กูขอเยอะไปแหละ เราขอเยอะไป แต่ว่าโอเคนะ มีเกรดสี่บนมือ
決まれや。これが瀬戸たまりの魂じゃ。
ไปโจมตีเลยครับ สองคลิก
でも大丈夫。
อืม โอเวอร์ออกไปแล้วการันตีว่าเราตีเข้าทุกเลนแน่นอนนะครับ
ダメージチェックね。
แถมหอกเขาอยู่ในคุกเราใบหนึ่งด้วย ค่อนข้างโอเคนะ
ダメージチェックね。
ผมมองว่า บนมือเขาถือทิกมูลแน่ๆ กับโล่ใบหนึ่ง ที่เหลือไม่รู้อ่ะ เอาข้างเบาตีก่อนแล้วกันครับ
ヴァンガードにアタック。ノーガードだよ。ダメージチェックね。
โอเค พี จี สบายผมหลัก เทิร์นหน้าเอาอีก สี่ใบ
ヴァンガードにアタック。
ได้ปะวะไม่น่าได้มั้ง เพราะบัฟซาก้าเขาจะโซสอง ผมจะได้สนามกับมือเขาอย่างละสองใบ
ノーガードだよ。うん、
เผลอๆได้แค่มือด้วย แม่งไม่ลงเรียมาตี
でも大丈夫。
นะครับ
ダメージチェックね。
รู้สึกว่าจะดูดตัวของอาวุธไม่ได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าเขาบอกว่า rear guard ใช่ปะซึ่งอาวุธมันไม่ได้อยู่ช่อง
ターンエンド。
rear guard ไงครับ
私のターンだよ。
อาวุธมันอยู่ช่อง van
ドロー。バブサーガラにライド。
มาละ บาบูซากานิไลโด ชื่อไทยไม่เรียกยากมากเลย เอาจริงปะ โห มีหอกอีกใบหนึ่งนะครับ อ่ะ บาสหนึ่งสวมใส่หอก
装備スキル発動だよ。
สกิลครับ โซชาร์จหนึ่ง แล้วก็ชุบหลุมหนึ่งใบที่เป็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่า ซึ่งก็น่าจะชุบ
スペリオルコールトリックムーンのスキル発動。
นั่นแหละ ทริกมูน นะ แล้วก็สกิลทริกมูนครับ เมื่อชุบหลังแวนนะ เมื่อลงมาหลังแวนก็หงายแดมหนึ่ง
スキル発動だよ。
สกิลหอกก็ทำให้เล่นอาวุธได้อีกรอบหนึ่งนะ เล่นอาวุธนะ เล่นออเดอร์อาวุธนะครับ ไม่ใช่เล่นออเดอร์อะไรก็ได้ อันนี้ก็น่าจะ counter blast หนึ่งไหม อ๋อ soul blast นะครับ โดยการประกันตัว
スキル発動。
สกิลตัวนี้ก็บอกว่า เมื่อลงมาครับ ถ้าเกิดว่ามีอาวุธ อยู่ทาง เออเดี๋ยวนะ ทางซ้ายมั้ง เออ น่าจะซ้ายนะ มีอาวุธอยู่ทางซ้ายจะได้บวกหมื่น ถ้ามีอาวุธอยู่ทางขวามันจะได้ เอ่อ บัสหนึ่ง retire
バルサーガラのスキル発動。
skill บัฟครับ ก็โซสอง retire แถวหน้า <laughs> แต่อย่างที่บอกเราไม่ซี เพราะว่าตัวเก่งจริงๆเรามันอยู่แถวหลังเนี่ย เห็นไหมยืนสิบสามเนี่ย
コール。
โอ้โหแรงนะ
ヴァンガードにアタックだよ。
แรงนะเธอนี้แรงนะ อ่า ผมจะกาดตรงนี้แล้วไปปล่อยแวนดีกว่าครับ
ガード。
พี จี ข้างได้
ヴァンガードにアタックだよ。
แวนสองคลิ
トリクムーンのスキル発動。
สกิลทิกมูนิกเป็นสี่หมื่นแปด สบาย สบาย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 
ノー ガード。
No guard
ドライブチェックね。
กูว่าแล้วไง
クリティカルトリガー。
กูจะตายตรงนี้แหละ กูจะตายเพราะมึงเช็คขี้ใส่กูเนี่ยแหละน้อง อย่าขอร้อง
ドライブチェックね。
ขอเล่นหน่อย โอ้ my
クリティカルトリガーよ。
god ชีดขึ้นห้าแดมเลย โคตรเก่ง โคตรตึงนะครับ สุดยอดจริงๆ
じゃあ
ขอโทษครับ
勝つね。
ที่ผมดูถูกน้องเกินไป
ダメージチェック。
โอ้ย ไปแล้วตัวนี้ อ่ะ second check ครับ
ダメージチェック。
โอเค
クリティカルトリガー。
อย่างน้อยขอตก trigger เยอะๆหน่อย ได้ heal ได้ยิ่งดีนะครับ
ダメージチェック。
จอช
フロントトリガー。
front trigger โอเค
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ฮิว โอเคอยู่โอเคอยู่ ตกได้สามได้นะครับ ถือว่าไม่แย่ ถือว่าไม่แย่ อันนั้นเท่าไหร่
ヴァンガードにアタックだよ。
ห้าหมื่นแปดนะครับ
トリクムーンのスキル。
ห้าหมื่นแปด สบายได้อยู่ โอ้ หกสาม อ๋อ มันบวกอันนี้อีก ห้าแปดหกสาม เท่ากัน ชิบหายแล้วกูต้อง พี จี
スキル発動。
คันเซงจาโร ทิ้งไปเลย
完全ガード。
ทิ้ง front ไปเลย เพราะว่า turn หน้าเป็น turn สุดท้ายของเราแล้ว เราต้องรีบเร่งปิดเขาให้ได้เร็วที่สุดนะครับ turn หน้าเราจะได้คุกเพิ่มสี่ใบ เราต้องหาเพิ่มอีกแค่ใบเดียว โอเค ได้ครบแล้วนะครับ มา
極光戦記セラスピアライトリライド。
เซรัสเพียวไลท์ ไลโด skill ครับ counter blast หนึ่ง soul blast การ์ดที่ชื่อเซราฟนะครับ
なる逮捕劇の開幕開幕。
ข้อดีของเซราฟก็คือมันมัน soul blast ตัวเองได้ มัน soul blast เกรดสี่ได้ ขอแค่ unit ติดชื่อเซราฟอ่ะ มัน soul blast ออกได้หมดนะครับ
監獄に収容。
เก้าใบ ใบที่สิบก็จะอยู่ตรงนี้
コール。
อ่าฮะ skill ครับ soul blast หนึ่ง
スキル発動。
แล้วก็ top deck หนึ่งใบเข้าคุก
監獄に侵入。
สิบใบแถวหน้าก็จะบวกคริ อ่าเลื่อนน้องคนนี้ขึ้นไปครับเห็นไหมแถวหน้าบวก สองหมื่นห้าพัน แล้วก็บวกครินะครับ อ่าฮะ
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
ตีครับ โอ้ สองคีทุกเลนน้องสองคีทุกเลนแต่คิดว่าไดไม่น่าออกแล้วไหม ว่า
完全ガード。
เมื่อกี้ตก damage zone ไปแล้วสามใบอ่ะ โอ้ trigger ดิน้องโดนโดนดิ โดนดิ โอ้โห มือดีจริงๆเล่นคุกเนี่ยนะครับแถวหน้าเบิ้ลไปอีกนะครับ แปดหมื่นสี่คี <laughs> front อีกนะครับแถวหน้าบวกหมื่น กูการันตีชนะละ ตัวไหนปื้เช็คเกอร์ ชนะแล้วครับมีเลย มีเลย เก้าหมื่นนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นสี่ชิ ไป กูต่อให้มึงกดโล่เลย หนึ่งแสนสามหมื่นสี่ชิ คุณคิดว่าจะรอดไหมครับ ไม่ไรคุง ถ้าน้องจะเช็คฮิวติดกันสามใบ พี่ยอมก็ได้ ซึ่งไม่น่าหรอก เรียบร้อยชนะ เฮ้ยเกมมันจบไวยังวะ เฮ้ยแถมเช็ค over ด้วยถือว่าทำ เอ่อ deck เขาเรียกว่าไม่ไม่ทำ deck สิเอ่อเล่น deck เซราฟนี่น่าจะเข้ามือมากที่สุดแล้วนะครับในหลายๆวันที่ผ่านมา combo ติด ของขึ้นเป็นใจทุกอย่าง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ deck เอ่อเซราฟเนาะ ส่วน deck profile นะครับทำไว้แล้วเดี๋ยวช่วงหลัง เนี่ย จะขึ้นจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับว่าเป็นคลิปไหนทำ deck profile แล้วของศูนย์สี่เนาะไปดูกันได้นะครับผมในช่องเลยเนาะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสวัสดีครับ